สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ ก็จะแบ่งเป็นชาวราศีมังกรว่าความคิดความรู้สึกขณะนี้และมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วก็ มีดวงคนรักของมังกรนะคะแล้วก็สรุปเหตุการณ์ความสัมพันธ์ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะเรามาดูหน้าไพ่ที่อาจารย์เปิดไว้นะคะไพ่ชาวมังกรนะคะได้ไพ่ราชินีดาบ Queen of Swords นะคะ Page Pentacle Page of Cups นะคะ Six of Swords Six of Pentacles แล้วก็ Three of Cups นะคะก็จะแปลในแง่ของความหมายราชินีดาบ Queen of Swords เนี่ยชาวมังกรค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกด้วยไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะ หวั่นกับอะไรไม่เขาเรียกว่าไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นอยากทำอะไรก็มั่นใจในตัวเองในการที่จะแสดงออกอยู่แล้วนะคะไพ่ใบนี้ไม่ว่ามังกรจะเป็นหญิงหรือชายก็เป็นคนเก่งนะคะไพ่ใบนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Page Pentacle และ Page of Cups คุณกำลังมีโปรแกรมอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานก็ได้ นะคะหรือคุณกำลังติดต่อคุยกับใครอยู่นะคะถ้าเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล6ดาบ6เหรียญก็จะมีการติดต่อกันคุยกัน อาจจะมีเกณฑ์ที่จะนัดเจอกันก็ได้นะคะ3ถ้วยหรือใครที่คบหากันมานานแล้วก็ยังความรัก แบบมั่นคงต่อกันนะคะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าหรือใครอยู่ด้วยกันมานานก็อาจจะแผนสร้างอนาคตแบบอยากมีลูกก็ได้นะไพ่เด็กขึ้น2ใบเลยค่ะเด็กถือเหรียญกับเด็กถือถ้วยนะคะ6เหรียญก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ หาเงินสร้างเขาเรียกว่าสร้างบ้านก็ได้นะคะมีไพ่ถ้วยเข้ามาแปลอสังหาริมทรัพย์ได้ นะคะคุณ มีความคิดร่วมกันแบบนี้ได้นะคะในหน้าไพ่ซึ่งเป็นไพ่ที่อาจารย์มองว่าชาวมังกรน่าจะมีความสุขนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในปักนี้เลยนะคะ มาดูฝั่งคนรักนะคะเขาได้ไพ่5ดาบค่ะ ความหมายไพ่5ดาบอาจจะมองว่าแรงกว่าราชินีดาบนะคะเพราะว่า อาจจะแปลว่าเป็นคนสุดโต่งก็ได้นะคะเป็นคนสุดโต่ง นะคะแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นตัวเองสูงมากกว่าราชินีดาบอีกนะคะคำว่า5ดาบคือแพ้ไม่เป็นเลยแหละไพ่ใบนี้นะคะ ทำอะไรก็คือตัวเองถูกต้องตัวเองเก่งตัวเองเลิศประเสริฐศรีเลยนะคะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้น ชาวมังกรกับคนรักอาจจะมีนิสัยที่ค่อนข้างแบบคล้ายๆกัน แต่คนรักอาจจะมีความเชื่อมั่นที่มากกว่านิดหนึ่งนะคะอาจารย์มองนะคะ แต่ไม่ว่าเขาจะเก่งด้านไหน แต่เขาก็แพ้ทางชาวมังกรค่ะ เพราะว่า ได้ไพ่ราชินีถ้วยแล้วก็เดอะซัน นะคะ เพราะเขารักและให้เกียรติคุณนะคะเดอะซันราชินีถ้วย คุณเป็นหนึ่งในใจเขานะคะ ยิ่งถ้าใครแบบ ยังไม่ได้มั่นหมายแต่งงานเนี่ยดูไพ่ใบนี้นะคะ6ไม้เนี่ยเป็นไพ่เฉลิมฉลองนะคะ ยิ่งมีเดอะซันเข้ามาเนี่ยก็อาจที่อาจารย์มองแหละอาจจะแพน มั่นหมายแต่งงานก็ได้ แต่ใครมีครอบครัวอยู่แล้วก็ยิ่งมีความสุข เพราะฉะนั้นเขากับคุณมีจิตใจที่ตรงกัน มีเป้าหมายอันเดียวกันค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่ Justice ก็คือเป้าหมายหรือ สิ่งที่จะทำ คล้ายกัน ความมุ่งมั่นเหมือนกัน และยืนอยู่บนความที่ถูกต้องเห็นไหมฮะซื่อสัตย์ต่อกันนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งกฎหมาย เป็นไพ่แห่งจารีตประเพณี หรือความชัดเจนความถูกต้องไม่นอกลู่นอกทาง แต่ไพ่ใบนี้อาจจะทำให้คนรักของมังกรเป็นคนที่จู้จี้จุกจิก เป็นคนที่แบบ ขี้หึงก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะจ้ำจี้ช่ำชัยยิ่งมี5ดาบอยู่ด้วยนี่ก็แปลว่ารักแรงหึงแรงได้ด้วย ยิ่งไพ่สรุปออกมาแบบนี้นะคะ คือ Princess of Swords เป็นภาพคนส่องกล้องทางไกลนะคะ แปลว่าเขาส่องความเคลื่อนไหวคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ราชาเหรียญ9ถ้วยมั่นคงในความรักนะคะ8เหรียญมุ่งมั่นเห็นไหมคะเป็นลักษณะการทำงานแบบทุ่มเทมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังถ้าทำงานก็มีความรับผิดชอบสูง ถ้าความรักก็คือรักแบบทุ่มเทรักแบบยอมถวายชีวิตนะคะThe Moon นะคะอาจจะนี่แหละค่ะ The Moon กับ4เหรียญอาจารย์มองว่าเขาอาจจะ ยิ่งมี Justice ด้วยคือจู้จี้จุกจิกคือรักมากเนี่ย ไม่ยอมให้คุณ แบบคลาดสายตาก็ได้นะคะต่อให้จะอยู่ไกลกันก็อาจจะให้คุณวิดีโอคอลเห็นภาพเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่นนะจะทำให้เขามั่นใจอะไรประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วก็คืออาจจะเยอะไปนิดหนึ่งในแง่ของรักมากเกินไปได้สำหรับคนรักของ ชาวมังกรหรืออาจจะแปลกับมังกรเองก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกหวาดระแวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะไพ่ The Moon แต่สรุปแล้วความสัมพันธ์คุณกับคนรัก ยังมั่นคงต่อกันนะคะอันนี้ก็คือปักนี้ความรักยังปกตินะคะอาจารย์แปลประมาณนี้ดูคนโสดนะคะชาวมังกร อาจารย์ใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่8ไม้เท้านะคะแล้วก็ได้ไพ่ Lover ได้ไพ่3ดาบค่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ได้ไพ่9ถ้วยค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ไพ่7เหรียญ Tower ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งโดนหักอกมาหรือเปล่านะคะเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะคะแล้วก็เหมือน ไพ่8ไม้เป็นภาพคนเล็งธนูก็คือคุณก็อาจอยากมีเป้าหมายใหม่อยู่เหมือนกันนะคะว่า อยากมีใครเข้ามาดามหัวใจก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์มองก็มีเข้ามานะคะเพราะมี Lover กับ9ถ้วยเข้ามานะคะ ความรักที่มันเจ็บปวดนะคะ3ดาบกับ Tower มันจบไปแล้วนะคะแต่คนมังกรคนโสด ก็ยังมีความมั่นใจในตัวเองที่ มองว่าก็ยังรักตัวเองยังเขาเรียกยังดูแลตัวเองได้ไม่ได้โศกเศร้าจนเกินไปนะฮะในหน้าไพ่ใบนี้นะคะแปลว่าคือไพ่ธาตุไฟอะค่ะไพ่ใบนี้ อาจารย์ถึงบอกว่าคุณยังรักตัวเองยังพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า อาจจะถือคติ อกหักดีกว่ารักไม่เป็นก็ได้นะคะสำหรับคนโสดชาวมังกรเนาะแน่นอนจะต้องมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่อาจารย์มองว่าการเข้ามาคุยเนี่ยเหมือน ชาวมังกรก็ต้องการแบบจริงจังจริงใจไปเลยนะคะไม่ต้องการที่จะมาศึกษาอะไรนานนะคะไพ่ Lover กับ9ถ้วยขึ้นมาก็น่าจะได้คบหาดูใจกันแน่นอนแล้วค่ะปักนี้สำหรับคนโสดนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอไพ่คำแนะนำนะคะจากไพ่ฟังใจนะคะ ไพ่ขึ้นปล่อยไปตามหัวใจนะคะเป็นไพ่บอกว่า justice อีกแล้วนะคะก็อาจจะแปลในแง่ของ คือ เป็นเรื่องของความรู้สึกอะปล่อยไปตามหัวใจคือเรารู้สึกยังไง เรารักใครก็ให้แสดงออกไปเลยนะคะ รักก็บอกว่ารักไปเลยไม่ต้องเก็บงำความรู้สึกมากกว่าไพ่อย่างเงี้ยนะคะ ให้แสดงความรู้สึกให้แสดงความต้องการของหัวใจตัวเองออกมาให้อีกฝ่ายรู้อย่าเก็บงำนะคะเราอย่าคิดว่าคน เรารักเขาแล้วเขาจะเข้าใจเราทุกเรื่องมันไม่ใช่นะคะบางครั้งเราจะต้องแสดงออกของความต้องการของหัวใจของตัวเองให้อีกฝ่ายได้รู้นะคะ ความรักมันถึงจะไปได้ดีนะคะประมาณนี้นะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ